มือเหรอพลักพลัก โอ้ยส่งคนที่ห้อยโค้งหน้ากับลูก
สวัสดีครับ สวัสดีน้องป้องป่าสุขุสุขคนครับผม คือเก่าเหมือนเดิมครับภูแต้มิวสิกหาอยู่หากินของคนบนป่าบนเขาทุกรูปแบบ <laughs> วันนี้มากับบ่าวแซ่บคือเก่าครับ มาอย่างไรบุนี่
มาหาคือเก่าแหละหาเครือหาเห็ดเอาทุกอย่างเออเห็ดยังเอานะ ไปเบิ่งกันเรื่อยๆละ
ครับตามไปเบิ่งแล้วกันครับ ได้บ่ได้ก็บ่ว่ากันธรรมดาหาอยู่หากิน
อืม
ครับผม วันนี้สิพา ลองพาเลาะเต็มที่แน่หน่อย ทั้ง ชมบรรยากาศไปนำ
อืม
เรื่อยๆครับ ไปไปเบิ่งแล้วกันพี่น้อง พี่น้องป้องปายสู้ขู่สู้คนครับผม พี่น้องเอ้ยเลี้ยงสร้างเท่าขายงาได้กินค้าเลี้ยงสร้างน้อยตายจ้อยคาบ่มีพี่น้องเอ้ย <laughs> บรรยากาศครับเข้ามาในป่าในดงนี่เย็นสดชื่นบรรยากาศดีดีพี่น้องครับ เจอปะ
เดี๋ยวได้ไปทาง เดี๋ยวเด็ดไปเลยล่ะทีนี้มันสีตาแข็งที่เจ้าเอาไปละที
โอ้ต่อใหญ่ดี
เนาะ
ครับผม บ่าวแซ่ว่าเจอแล้วโอ้ต่อเป็นไงวะ โอ้ มันตายแล้วมั้ง
บ่จับมันยังนิ่มๆอยู่เลย
ฮะ
หลัง
แดงหรืออะไรเนี่ย
แดงบ่
แดงหรือต้น
แดง
<laughs> ดอกเดียวโคโล ก็แดงกันแล้วนี่
เออมันสีหมองๆ
เออ มันดึกขี้ฝุ่นขี้ดินขี้ดอน แล้วดอกหนึ่งครับดินจือคือกันครับมีสลึงพึงมันจบให้ครบบาทตื้มแปะกันไปเรื่อยๆเพราะเฮาเสียวไปให้พี่ให้น้องครับผมนี่อีกดอกหนึ่งครับ เอาซะก่อนดอกเอาไปตากแห้งเอา ฮะสองดอกครับเอาไปตื้มครับ งามดีทางนี้กินบ่เป็นเด้อพี่น้องเลยทางใดเป็นประโยชน์ก็บอกครับ ผู้ใดอยากได้ก็ติดต่อได้เลยผมสะสมได้หลายๆผมส่งให้ถึงที่ครับ โอเคครับผม
เออ
เฮ็ดถ้วยบ่
เนาะ เรียกว่างามเออ เรียกว่านะ พอดีได้กระเด้งเลยนี่ เฮ็ดคือหางนกยูงนี่ เนาะเหลื่อม
คือที่กินได้บ่
บ่ได้แบบนี้นะเพราะว่า
ฮะ
ที่กินบ่ได้แบบนี้ เพราะว่ามันเป็นที่ดีประดับมันออกมันบางนะมันบ่มีหยังกิน
แต่มันบางแต่ว่ามันมีเป็นร้อยชนิดแต่ก็เฮากับบ่ฮู้นะ
อืม
แต่บางเทื่อก็อยากคิดอยากเอาไปไว้อยู่เลย
อืม อืม
แล้วก็ตัดเอาเป็นคอนไปตั้งไว้จะไว้เบิ่ง
เออจะไปตั้งแล้ว
เพราะว่ามันแห้งแล้วมันงามนี่
อืม
เห็นมันแห้งแล้วเนี่ย
แห้งแล้วล่ะ
คล้ายๆกับ คล้ายๆกับเห็ดบดนะ
อืม
เวลามันแก่แล้วมันก็แห้งเป็นเห็ดกระด้างเนาะ
อืมงาม
มันตายอัตโนมัติเลย
อืมแข็งเลยในการแล้วแบบนี้นะ
เออ ก็งามดี
เฮ็ดประดับห้องแล้ว โอ้ขึ้นง่ายเลยโอ้สบายเลยนี่นี่
เครือยาวเลยบ่
เออผู้เขาปลายผู้
โอ้ย
โอ้ยไม่ทันซ่าเลย โหน เออ โอ้ยมันจะเบิ่งนะผู้ คักเจ้าไปเถอะเดี๋ยวเกือบสิบดอกเป็นเงาเลย
โอ้เจอแล้วครับ โอ้
ดอกพอดี
ฮะเดี๋ยวไปเบิ่งทางนี้ก่อนต้องข้ามฝั่งไปเบิ่งทางนี้ก่อน เออดอกใหญ่ๆสิจังครับ โอ้หลายดอกเติบอยู่
เกือบสิบเขาว่า
จือแดงครับ ของแท้ ครับผม งามแก่แล้วเนี่ยผมให้เบิ่งครับ หนึ่งดอกสองดอกอันนี้ดอกน้อยมั้งครับสามดอกสี่ดอกห้าดอกหกดอกเจ็ดดอก อ่า แต่ก็ ก็เอาครับเพราะว่าที่แน่คือสองดอกเนี่ยสวยสดงดงามครับเอาแน่นอน ครับ ครับ โอเคเลยสองดอกเลย ฮะ ตอนนี้เอาตัวนี้ก่อน อุ้ย โอ้ งามและหนึ่งดอก โอเคเลยครับ สองดอกเอาสองดอกก็พอครับที่เหลือมันดอกน้อยเก็บไว้ก่อนเพราะเอาไปก็เอาไปตากคือเก่าเพราะว่าผมเอาไปตากรวบรวมไว้ หลายอยู่ส่วนตัวผมผมกินบ่เป็นแต่ผมเจอผมเห็นตลอดห้ามันเป็นประโยชน์กับคนอื่นผมให้ครับงามครับผมเลือกเอาแต่ดอกแก่ๆมันแน่จังหน่อยเพราะว่าเอาโอเคเอา ว่าเสียดอกนี่ มันก็ต้องเอาเลยล่ะเพราะว่ามันคนเหยียบมันละ ป่านวมนี่ก็ได้ <laughs> โอเคครับผมไป
เนาะคืออยู่ปัจจุบัน
โอ้เมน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 
แม่นบ่
มันหนักดอกบ่งามมันตายแล้วนี่
เริ่มแข็งเริ่ม
เออมันตายแล้วนี่มันออกตะดนแล้ว เออมันแห้งหมดละใช้บ่ได้แล้วเก็บไปก็ได้ มันตายแล้วมันเป็นสิ้นแห้งเลย <laughs> โอ้อันนี้ก็แม่นกันแล้ว อันนี้แม่นเดี๋ยวเบิ่งก่อน โอ้น่าอันนี้แม่นเบิ่งก่อน โอ้มันตายละ เออมันตายจะหึงแล้ว
ฝั่งนั้นฝั่งนี้เต็มสู่ขอนเลย แม่นบ่
อืม โอ้เต็ม
พี่ถ้าพี่กันแน่นพี่
เต็มหมดเลย
พี่เต้นใหญ่อยู่ถ้าพี่ใหญ่อยู่พี่
โอ้ยโคตรเนาะ มาหลายคักหลายแน่ใช่ไหมนี่ อืม โอ้ยมันดอกยังน้อยอยู่พันน้อยเนาะมันบ่ดอกใหญ่ถ้าดอกใหญ่มันสิมันสิอยู่น้ำอยู่น้ำต่ออยู่น้ำอย่างนะ โอ้ยเป็นตับเป็นตับเนี่ย งามครับ โอ้ เห็นมันอุดมสมบูรณ์เห็นมันสวยสดงดงามเห็นมันหลาย ให้เป็นตาสะอ่อนเลยให้เบิ่ง แต่เอามันบ่ได้ครับ
ต้อง กินไอ้บำรุง สปอนเซอร์
รถเต็มจน
สปอนเซอร์ หมูเดียวใหญ่ๆเลย ที่แม่จะบอกคุ้มค่า เนาะ แต่ว่าเสียวได้บ่
ให้มันก็อยู่ใต้นั่นแหละครับเนี่ย
ว่าอยู่
เจอเครือบาดนี่
อ๋อครับผมพี่น้อง
เจอมะขามเครือสมุนไพร
ได้เธอเอาเท่านั้นแหละวะ อืม นี่ แต่จะเอาง่ายอยู่ได้แต่ หักไปบ่ลึกนะ มันค่าหินได้นะหักเนาะ อืม ปกติใช้ความชำนาญบ่ ครับ โอ้เงาไงเจอวิทยคนได้ โน่ คนนี้นะ อืมหักมันนี่ คนหักแกนมันนะเนาะ อาทิโทโพธิทัง สะสมไปเรื่อยๆครับ สุดท้ายก็ได้นิดเดียวติ เข้าหลืบถ้ำเสียเหลือเกิน อ่ะดึงเอาแค่นี้แหละได้ ได้ซ้ำนี้ครับเครือใหญ่ เอาแต่เครือก็ได้สะสมเอา ไม่เป็นไรพ้นวะ หนึ่งครับหนึ่ง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ อืมก็สะสมไปเมื่อละนิดละหน่อย สะสมไปหนึ่งขีด ไป มันต้องได้
เทียบเลยบักขามเครือนี่
หลายที่บ่
ดอนนี่ทั้งดอนนี่ แม่นหมด
แค่นั้นบ่
เออ
ถ้ามันยืดออกเป็นออกเป็นจุ่มเลยพวกนี้นะ แค่นั้นบ่เออคักที่สุด หมอหมอโอ้คัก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  วางกระเป๋ากันค่ะ กูจะเกียร์มันก็เนาะ เคลียร์พื้นที่ก่อน อืม เงาใหญ่เลยแค่เงาสองเงา สองเงาโอเค เงาไต่ก่อนก็ได้
เดี๋ยวค่อยไปเบิ่งกันนะก่อนเด้อ
เออ
ไปเบิ่งตอนนั้นก่อน
เออไป
หามีเห็ด บ่มี แทนที่สิ แทนที่สิบ่พาดต่อไปนี่ กลับไม่มีอะไรเลยแม้แต่ดอกเดียว ได้ยังน่ะ เครือบ่
นี่ <laughs> ขาดปุ๊บห่างโอ้ย จับเลยครับนั่นค่อยเถอะวะไงวะ นี่ไปขาดแป๊บเดียว เอาเงานี่
เอ้ย หูบึ้ง หูบึ้งใหญ่ไหม
ยังอยู่อยู่บ่ใหญ่อยู่
คันบ่มีใหญ่เลยสะ
ไม่แยกบ่อยู่แล้วแต่มีใหญ่ข้างหน้ามันได้ใจอ้อมมัน
โอ้บ่อยู่สะ
อืมพุงเบึงบ้างล่างออกแล้ว
หูบึ้งเก่ามันออกล่ะ ปกติมันสิมีใยขาวๆเต็มหมดนี่
อืม
เนาะ ถ้าบ่มีใยก็แสดงว่ามันออกเรียบร้อยแล้วมันล้างมันร้าง
มันมางบ้านบ่
เนี่ย โอ้น้อยนักน้อยหนาจังสิเห็นมันได้บึ้งน่ะ
โอ้ยหายากก็ได้บึ้งธรรมดาเด้อ
เออ เข้าป่าเข้าดงมานี่บ่แม่นน้อยๆโดนๆจะเห็นเท่านึงว่าคือจังซื้อจังซี่แล้วนี่พอเห็นก็มาหางซ้ำนี่ หูบึ้งครับ เพราะเดี๋ยวนี้เริ่มหายากแล้วบึ้งก็ได้มันบ่ค่อยเห็นครับ
อ่ะบึ้งที่ว่าหันหัวไปทางทางภาษาทางทิศตะวันออกน่ะ บึ้งบอกเลขเด้
บ่
อืม
มันหันหูมันไปนะ
เออปากหูน่ะ ออกทางทิศตะวันออกน่ะ
เอา ก็ดีแล้วนี่
แล้วมันออกมันบอกเลขเขาเขียนเลขลงไปมันข้าวเลขขึ้นมาว่าง
โอ้
ซอกซอกให้เราซื้อ
มันห้างแล้วครับบ่ซั่น เสียวเอาหาแนวแง่ลงไปล่อมันขึ้นมาอยู่ แต่บังเอิญว่ามันเป็นหูห้าง ถ้าเจอหูที่มัน ยังอยู่นะบ่สังเกตเอานี่ละครับ ที่หูว่ามันห้างเพราะมันบ่มี ไอ้ใยขาวๆอยู่ปากปากปากหูมันนี่ อันนี้มันแปลนมั้ยล่ะเหลือแต่หู
สุดยอดเลย เนาะ เงาแก้มเลยใบเขียวๆนี่ ติดเลย อืมจำได้หักมัน ก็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  ยอดเนย